สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ย ความงามอย่างไทย
ทำไมวันนี้แบบ
เต็มตะกรานเต็มยศ
เอออย่าลืมนะวันนี้วันอะไร
ดูสิพยศพเยี่ยวเต็มไปหมดเลย วันนี้วันอะไร
วันลอยกระทง
ไม่ใช่วันนี้วันปล่อยผีอ่ะถูกแล้วลอยกระทงวันนั้นวันก็วันฮาโลวีนด้วยค่ะกัน
ก็คือคละ กันแล้วอย่างพี่เฟย์นี่มาในธีมอะไรครับวันนี้
วันนี้มาในธีมของสารวัตร
เพราะว่ามีการ mix and match
ใช่เหรอ Mix and Match อ่ะแล้ววันนี้หนูมาในธีมอะไรเอ่ย
นพมาศค่ะ
นพมาศเฟย์พงษ์ชิษณุพีรดาเจรวัฒน์พิธีกรดำเนินรายการของ Celebrity Model ครับ
แฟมกาวค่ะสสินาราชาตุปไมยค่ะ
โอเค วันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้มีชื่อว่า
ร้านอะไรคะพี่เฟย์
Viva Aviv The River ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ข้างในเขาจัดเรียกได้ว่าเป็นลานเบียร์อย่างหนึ่งแล้วก็วันนี้จัดมาในนามแบบแนวลูกทุ่งนิดนึงแล้วกัน
ลมเย็นสบาย มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor
ถูกต้องข้างในนี่เรียกได้ว่าเขาปูพรมแดงรอพวกเราเลยนะแล้วก็แต่งตัวเต็มแบบนี้วันนี้มีกิจกรรมมากมายวันนี้มีกิจกรรมมากมายแขกข้างในเรียกว่าฝรั่งรึมชอบกินฝรั่งไหม
ใช่ ถามว่าชอบกินฝรั่งไหมต้องเอาเม็ดออกก่อน
ไม่ออกอ่ะจริงแล้วต้องเอาเม็ดออกด้วยอ่ะวันนี้ก็อยากจะอวยพรก่อนแล้วกันเนาะ
ได้พี่อวยพรก่อนเลย
อวยพร ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับคอยติดตามรายการ Celebrity Model ของเรานะครับก็ติดตามได้ทางช่อง Facebook และ YouTube นะเราจะออกงาน event ดีๆแบบนี้ปังๆแบบนี้แล้ววันนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่อยู่ในงานลอยกระทงนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับชีวิตใหม่ๆดีๆขึ้นไม่ว่าจะมีเหตุการณ์แบบไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกคนเลยนั่นเอง
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะสีมะคาค่ะพี่เฟย์สามัคคีนั่นเองค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วมเป็นกำลังใจดีๆให้กันไปในทุกๆวันเนาะเพราะเราถือว่าเราอยู่ในประเทศเดียวกันค่ะ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันว่าวันนี้มีเซเลบริตี้เหมาะกับงานของเรามีรายชื่อใครมาบ้างและมีกิจกรรม
ไปเช็คชื่อกัน
อะไรบ้างเด็ดๆข้างในตามเข้าไปดูเลยครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านตืดมากจะบอกว่าวันนี้มีงานกิจกรรมในการลอยกระทงด้วยที่นี่เขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับวันนี้
วันนี้เราเป็นลูกทุ่งนะคะ
อ่าฮะ
ลอยกระทงแบบลูกทุ่ง
ลอยกระทงแบบลูกทุ่ง
และมีหางเครื่อง
ที่นี่อ่ะ มีหางเครื่องด้วยมีกิจกรรมเยอะด้วย
แล้วก็มี guest VIP แต่งตัวเป็น
อ๋อเต็มยศแบบเราวันนี้นี่เอง
ว้าว luxury เต็มยศเลยอย่างนี้
เต็มยศเลย วันนี้ก็มาร่วมแบบเดินแบบชุดไทยเขาด้วยจะบอกว่าถ้าบอกว่าวันธรรมดาจริงๆแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเอง
11 โมงถึงเที่ยงคืน
ไม่มีวันหยุด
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 ใช่
สมมุติว่าคนอยากจะเข้ามารับ
เบอร์ร้านนะคะ 093
2898741
41
เบอร์มือถือ
เบอร์มือถือนะคะ
รับเองแล้วถ้าเกิดมีหน้าเพจติดต่อทางไหนครับเพจ Facebook
Viva Aviv Facebook เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ก็รับรองได้ว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้กับบรรยากาศริมน้ำมีความสนุกนะครับแล้วก็มีความแบบเป็นอาหารอร่อยมีหลากหลายที่นี่อาหารอะไรอร่อยสุดเนี่ยเล่านิดนึง
ที่นี่นะคะ อร่อยสุด เป็น
อร่อยทุกอย่างแหละแต่ว่าอะไร ที่เป็น signature
no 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 พิซซ่าค่ะเพราะว่าเป็นแป้งข้าวกล้อง
พิซซ่า แป้งข้าวกล้องด้วยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
อร่อยมาก recommend ต้องมานะคะ
วันนี้ต้องลอง ต้องมาแล้วที่นี่บรรยากาศ
เป็นสิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่นเขาทั้งประเทศเขาทำแป้งขาวเราใช้แป้งข้าวกล้อง
อ่ะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าทานแป้งแต่ว่ารักษาสุขภาพไปด้วยโอเคสุดยอดมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูความสนุกข้างในกันว่าสนุกขนาดไหน
ใช่
มันดีก็คือมันจะมีแบบว่ามีความนุ่มแล้วก็ความกรอบในตัวรสชาติจะรู้สึกว่า
มันแปลก
ดีดีดีสุดอะใช่ค่ะอิตาเลียนค่ะ
อันนี้เป็นสไตล์อิตาเลียนไหมครับหรือว่า อ๋ออิตาเลียนด้วยก็คือบรรยากาศร้านที่เนี่ยตกแต่งแนวสไตล์อิตาเลียนแต่ว่าวันนี้จัดแนวลูกทุ่งหน่อย
ใช่ค่ะเป็นลูกทุ่งลอยกระทงค่ะ
ก็คือมีร้องเพลงด้วยอ่ะ อ๋อโอเคอ่ะแล้วที่นี่มาเครื่องดื่มนอกจากมีไวน์มีบรั่นดีมีแอลกอฮอล์แล้วก็มีอาหารอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
มีดนตรีสดฟังมีอะไรอีกป่ะครับ
ก็จะมีคนที่มาชมงานเก๋ๆอะค่ะนั่ง <laughs>
อ๋อโอเคถ้าบอกว่าอ๋อสมมติว่าคนแบบอยากจะมาทานอาหารกลางวันตอนนี้เปิดไหมถ้าเปิดจะเป็น
เราเปิดตั้งแต่11โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
อ๋อ ก็คือมีทานอาหารได้ด้วย
ใช่
มาถึงเซเลบริตี้หนึ่งท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมฟัง
ค่ะ ค่ะพี่ติ๋มลัคนาจำปาค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการจอมยุทธการตลาดที่อสมทนะคะ
เนาะ
ค่ะ
อยากให้อวยพรค่ะเพราะว่าเราเนี่ยผ่านสถานการณ์มาค่อนข้างมีปัญหามาช่วงหนึ่งและเนี่ยค่ะเป็นวันลอยกระทงเป็นวันดีๆอีกหนึ่งงานนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีของไทยด้วยอยากให้พี่ติ๋มช่วยอวยพรหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะซึ่งถือว่าเป็นวันที่ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของไทยเรานะคะซึ่งควรจะต้องรักษากันต่อไปนะคะต่างประเทศเนี่ยเขายัง ให้ความสำคัญนะคะว่าเพลงลอยกระทงของเราเนี่ยเป็นเพลง ที่บอกถึงสัญลักษณ์ถึง Festival Water Festival ลอยกระทงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นลอยกระทงนี่ก็ลอยทุกข์ลอยเคราะห์ลอยโศก แต่เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ พี่มองว่าอยากจะให้ ขอให้คนไทยเนี่ยนะคะรักและสามัคคีต่อกันนะคะเพราะว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็หันหน้าเข้าหากันนะคะแล้วก็พูดจากันดีๆสามัคคีกันเพื่อให้ เศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขราบรื่นนะคะขอให้รักกันตลอดไปอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลยขอร้องนะคะ
โอเคก็เป็นคำอวยพรดีๆเนาะสำหรับวันนี้ด้วยขอบคุณพี่ติ๋มมากๆ
สวัสดีค่ะ พี่น้ำพึ่งนะคะ จันทราพิริยะเมธาค่ะ
วันนี้อยากจะให้พี่น้ำพึ่งอวยพรนิดนึงสำหรับวันดีๆแบบนี้วันลอยกระทงสวมใส่ชุดไทยแบบนี้ด้วยอยากจะให้อวยพรคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ปล่อยโรค ปล่อยภัย และขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ขอให้คนในชาติรักกันมากๆค่ะ
จุนเจือซึ่งเหลือกันและกันด้วยทุกคนคนไทยก็รักกันเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ขอให้คนไทย
แอบถามนิดนึงดีกว่ามีเหตุการณ์ประทับใจในการไปล่องลอยกระทงสมัยตอนแบบสาวๆมีคนมาจีบตามลอยกระทงมั้งไหมเอ่ย
อ๋อเยอะหน่อยค่ะเยอะหน่อย <laughs> เยอะหน่อยค่ะ
เยอะนะเยอะหน่อยนะเยอะหน่อยเราไม่กักเอาเรื่องราวประทับใจจังหวัดไหนคะ
ตอนนั้นแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละค่ะแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
นานแล้ว
ประทับใจยังไงบ้างเอ่ยคือตอนนั้นสมัยก่อน็กับสมัยนี้แตกต่างกันยังไงคะ
ก คือสมัยก่อนนะพี่อยู่เป็นคนลอยกระทงเยอะมากๆเลย ก็แบบว่า ตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็เห็นว่าแบบหนุ่มสาวสมัยนั้นเขารักกันเนาะเขามาขอความรักกันในวันลอยกระทงอะไรอย่างนี้ไอเราก็เลย
วันลอยกระทง ทั้งบอกรักและบอกเลิก <laughs> แต่เราโดนบอกรักใช่ไหม
<laughs> ของเราโดนบอกรักค่ะ
เราโดนบอกรัก
ค่ะ
ก็เป็นวันดีๆที่อยากจะให้อนุรักษ์ไว้
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าสืบสานกันมาดีเลยจ้ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห มาถึงท่านนี้ค่ะพี่เฟย์ไม่ธรรมดามากับชุดสีแดงสวยมากๆค่ะ
ค่ะ
สีแดงแรง
โอ้ต้องให้คนทางบ้านรู้จักแล้วแหละว่าคือใคร
อยาก ใครอ่ะมา
ค่ะ ชื่ออุมาดาค่ะจำนงเขตทำธุรกิจส่งออกปุ๋ยไปเวียดนามค่ะปุ๋ยที่ใส่สวนใส่นาข้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ได้ข่าวว่าคนนี้ลูกชายหล่อด้วยลูกชายทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
อกไก่ปั่น
อกไก่ปั่นแบรนด์อะไรเอ่ย
แบรนด์ Power ไก่ปั่น
Power ไก่ปั่นอันนี้ออกขายที่ไหนบ้างครับ
ขายเยอะเลยค่ะขายออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
ขายส่งด้วยค่ะ
ขายส่งด้วย
ตามแบบฟิตเนสอะไร
โอเคก็มีหน้า Facebook และ IG เนอะเดี๋ยวเราจะให้ติดตามกันไปอ่ะวันนี้อยากให้อวยพรถึงวันลอยกระทงวันดีๆแบบนี้นิดนึงเราแต่งตัวขนบประเพณีไทยอยากให้อวยพรนิดนึงครับ
มี IG ค่ะก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงของเรานะคะของไทยเราหนึ่งปีเราก็จะมีเทศกาลลอยกระทงหนึ่งครั้งเพื่อจะได้ขอขมาแม่พระคงคาแล้วก็ วันนี้ก็ขอนะ ขออวยพรให้คนไทยของเราทุกคนนะคะมีความสุขรักกันแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นเรื่องร้ายๆนี้ไปเร็วๆนะคะค่ะ
อ่าฮะ และอีกอย่างหนึ่งน้องแฟมมีเมื่อกี้เหมือนแอบถามเคล็ดลับความสวยของพี่เขา
อ๋อใช่ ว่ามีวิธีการอะไรให้ดูแลตัวเองให้สวยขนาดนี้เราต้องมีวิธีเราต้องมาขุดเคล็ดลับ เพื่อเอาไปแบบปรับใช้กับเราใช่ค่ะ
สำหรับพี่นะคะพี่ก็เดินวันหนึ่งก็เดินเดิน เดินเฉยๆนะคะเดินก็ประมาณ 4-5 กิโลเดินเดินช้าๆค่ะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ ช่วงนี้อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์ค่ะ
ค่ะโอ้โหก็เป็นเคล็ดลับที่สาวๆเนี่ยต้องเอาไปทำตามเนาะได้ค่ะ
ตามนะเป็นเคล็ดลับดีๆวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วแต่
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะแนะนำตัวสองคนก่อน
มาถึงสองหนุ่มนะคะ ของงานวันนี้โอ้โหบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยค่ะ มาสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ชาญกิจ ณ ระนองนะครับเป็นอาจารย์พิเศษสาขาออกแบบแฟชั่นมหาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับแล้วก็ เป็นผู้อำนวยการนะครับสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและการเดินแบบเดินยางซาคาเดมี่ครับ
ค่ะลืมว่าอวยพรวันลอยกระทง
อ๋อ
ใช่แล้ว
นะครับก็เนื่องใน ครบ วันนี้เป็นวันดีนะครับซึ่งเป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นวันลอยกระทงด้วยซึ่งเป็นประเพณีของ คนไทยนะครับคนไทยทั้งประเทศมายาวนานมากนะครับก็วันนี้เป็นวันดีก็คือผมขออวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับก็มีความสุขนะครับแล้วก็ เขาเรียกหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองแล้วอะไรที่ผ่านมานะครับที่ไม่ดีที่ผ่านมาทั้งโควิดเอ่ยอะไรเอ่ยก็ปล่อยมันไปกับแม่น้ำเลยนะครับผมครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
โอเคมาถึงฝั่งนี้บ้างแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์สินชัยนะครับเอื้อคณวงศ์ครับเป็นอาจารย์สอนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็เป็นนักแสดงนะครับจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง
เป็นนักแสดงอิสระ
อิสระครับก็จะเป็นโมเดลโฆษณาครับครับครับ
เป็นโมเดลโฆษณาด้วย โอเค วันนี้แอบถามนิดนึงว่าในขณะที่ตอนนี้เรามาอยู่ในสมัยยุคนี้ละ 5G เรียกได้ว่าพี่ชื่นชอบวัฒนธรรมการลอยกระทงสมัยเก่าหรือสมัยก่อนมากกว่ากัน แล้วมีเหตุการณ์ประทับใจอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าขอเล่านิดนึง
ถ้าจะถามกันครับก็จะชอบในอดีตมากกว่าครับ
ยังไงดีล่ะ
นะครับเพราะว่าในอดีตมันมีเขาเรียกว่ามี culture ของเราอยู่นะครับใน 5G นี่มันค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับ
ใช่
แล้วก็ในอดีตเนี่ยมันจะมีเรื่องของประเพณีการจุดเขาเรียกว่าบางทีจุดโคมไฟนะครับ
อ่าฮะ
การจุดเทียนจุดธูปการจุดพลุนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ห้ามไปเกือบหมด
หมายถึงว่ามันดูน่าประทับใจทำอะไรช้าลงมันดูน่าประทับใจกว่ามันดูอบอุ่นกว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง โดบุญแล้วมันให้ความรู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีประเพณีร่วมกัน
บางที มันเร็วไปเนอะ
ตอนนี้มันเป็นอะไรที่รีบๆโรยเป็นพิธี
มันไม่ได้ความรู้สึก
นะครับลงเขาเรียกว่าลงกระทงเป็นพิธี
คนรุ่นเราอาจจะชอบความเป็น feeling มากกว่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วนี่อาจจะเป็นรุ่นเก่านี่อาจจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ
ก็ <laughs> ได้วันนี้ขอบคุณมากๆทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
<laughs> นะครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ยินดีครับและขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีครับแมนมัธยูมุ่งหมายครับ และวันนี้นะครับเราก็มาที่ Viva with the River นะครับที่นี่นะครับเขามีการจัดลอยกระทง ปีนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นยุคโควิด -19 นะครับผมก็เลยได้อยู่เมืองไทยเป็นปีแรกที่ได้อยู่เมืองไทย ปกติลอยกระทงจะอยู่เมืองนอกนะครับอยู่ยุโรปบ้างอยู่อเมริกาบ้างแต่ว่าปีนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาช่วยคนไทยนะครับ
อ่า
แล้วก็ในช่วงวิกฤต นี้นะครับก็อยากจะอวยพรให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ แล้วก็รวมทั้งคนไทย รวมทั้ง ทุกๆคนนะครับที่เรียกว่าอยู่ตรงนี้นะครับมีภาระหน้าที่ต่างๆกันไป ขอให้ประสบความสำเร็จและก็มีสิ่งดีๆเข้ามาโรคภัยไข้เจ็บอย่ามีนะครับ และความ ขัดแย้งต่างๆนะครับ ขอให้หมดไปจากประเทศไทย มีแต่สิ่งดีๆ ร่วมกันตลอดไปนะครับ
แอบถามนิดนึง
ครับ
ตอนนี้เราเป็นคนรุ่นนั้นเราต้องการอยากถามว่าลอยกระทงสมัยก่อนแตกต่างจากสมัยนี้อย่างไรบ้าง
ลอยกระทงสมัยก่อนใช่ไหมครับโอ้จะต้องไปริมแม่น้ำจริง ๆนะครับ แล้วก็ธงเนี่ยก็ลอยไปทิ้งเกลื่อนกลาดลงแม่น้ำเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะต้องแบบว่าตอนนี้นะครับต้องรักธรรมชาติและก็มีแต่สิ่งดีๆ ร่วมกันรักโลกนะครับ ตอนนี้ต่างกันตรงที่ว่า รักโลกและต่างกันตรงที่ว่าคนอาจจะลืมประเพณีนี้ไปบ้างไม่ได้ใส่ชุดไทยแบบนี้มาสมัยก่อนเนี่ยต้องใส่แบบนี้แล้วก็จัดเต็มนะครับ
อ่า อ่าใช่
วันนี้ผมก็เลยย้อนระลึกถึงวันวาน
วันๆเก่าๆ
นะครับกับการลอยกระทงที่ใส่ชุดไทยเต็มแบบนี้เหมือนอดีตที่เราเคยทำมานะครับผมฮะ
โอเคก็คนไทยภาคภูมิใจแล้วใส่ชุดไทยด้วยนะคะขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ ครับผมฮะ เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หรือไทยห่วงหา ใจ กลัวฉันกลัวว่าจันทร์ คะนึงถึงอเจ้าเอ๋ย ขอเสียงปรบมือให้กับเซเลบริตี้ที่มาในวันนี้ด้วยนะครับจากรายการ กิจการ เกี่ยวกับเรื่องราวของรถลิมูซีนนะครับวันนี้เธอมาชุดสวยงามนะครับใน นามเพื่อน Friends of All นะครับ และต่อไปครับถ่ายทอดความรู้สึกเป็นพ่อนะฮะ กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้ามืดมนพี่จะขาดทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้าโอเค เราเนาะเรา คนหนึ่งถึงอเจ้าเอ๋ยคนที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นพิธีกรของ Celebrity Model นะครับ Miss Pran ขอเสียงปรบมือด้วย สวยไหมครับ อ้าวปรบมือตามจังหวะครับ Yeah อ้าว วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงแล้ววันลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง กระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้ว
ออกมาลำวงอ้าวลำวงวันลอยกระทง Stand up please วันลงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจคุณเอ๋คุณเก๋เอากระทงมาหน่อยเร็วเข้ามา Everybody come on stand up please วันลอยกระทง and dance together come on If you want to dance
ลอยลอยกระทง
now
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เร สุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจคุณเอกบ้าน one two อ้าว เดี๋ยวยืนนั่งกัน อ้าว อ้าว Everybody come on. วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงละวันลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วละขอเชิญน้องแก้วออกมากลำวง ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจโซโล่ขอทุกคนแยกไปตามโต๊ะหน่อยครับจะได้ถ่ายรูปแยกไปตามโต๊ะต่างๆฮะจะได้กระจายตามโต๊ะหน่อยครับ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง Come on วันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญ ให้เราสุขใจ Please give me a big hand for ลอยกระทงฮาโลวีนเดือน12น้ำก็นองเต็มชายหญิงสนุกกันจริงละวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วละขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ โอเค ให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ อ้าวอ้าวเย้ Are you ready? อ้าว ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่นะนางยิ้มนิดพอใจชื่นโลกจะดำรงคุณเอ๋อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป โอเคอย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา สอบไปทำไมอ้าวอย่ามัวอะไรคิดร้อนใจโอเคครับมาสุขกันเถอะเรา สอบไปทำไมเฮ้อย่ามัวสู้กันต้องสูงสูง เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงเศร้าทุกคนเราทนมันอ้าวโลกคือละครเอาแยกกันเต้นเอาเลยสุขทุกอย่างเคยรักแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ
อีกหนึ่งศิลปินนะคะที่มากด้วยความสามารถค่ะ แล้วก็อยู่ที่ร้านนี้เป็นประจำค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มา introduce yourself.
ก็ผมเทอรี่นะครับ จากลาสเวกัสครับก็เพิ่ง หนีตายโควิดมา
โอ้ที่ก็มา
<laughs> ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับแล้วก็
2เดือนแล้วก็มาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่มาร้องประจำเพลงอยู่ที่นี่นะครับ Viva River City ที่ สี่พระยานะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่6โมงเย็นไปเลยครับพระอาทิตย์ตกดินก็อยู่ถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ
อยากให้เล่าสไตล์ที่นี่สไตล์ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการร้องเพลง
ที่นี่จะเป็นสไตล์แบบ
ดนตรี
standard oldies
อ่ะฮะ
standard oldies คือเพลงเก่าๆฮะย้อนยุคหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
จะไม่เล่นเพลงใหม่ๆนะครับก็
โอเค
แม้ทั้งเพลงไทยเพลงสากลเพลงอะไรเงี้ยก็ร้องไป standard oldies นะครับ
แต่ที่เล็งเห็นนะความสนุกสนานด้านนอกนะมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเยอะมากแล้วงานจัดกิจกรรมได้ดีมากๆด้วย activity แน่นจริง
ใช่ค่ะ
ครับ
ๆวันนี้ให้อวยพรนิดนึงแล้วกันสำหรับงานลอยกระทงในวันนี้อวยพรคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ก็ขอให้ท่านได้บุญร่วมกันนะครับก็ ไหว้เจ้าแม่คงคานะครับ แล้วก็มีความสุขกับการได้ร่วมประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็น ตำนานของเมืองไทยมานานแสนนานนะครับ แล้วก็ ว่างๆแวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับที่ Viva River City นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะครับ
โอเคงั้นเข้าไปสู่ในกันต่อเลยครับ